ด็อกเตอร์ เชิญด็อกเตอร์ก่อนเลย
ฮัลโหล ครับ ผมสั้นๆนะฮะมาทำหน้าที่ เกาะติดผู้รับเหมาปฏิรูปประเทศหน่อยนะครับ ครับใน เพื่อให้สอดคล้องกับที่มาเฟียหัวปฏิรูปประเทศที่ชื่อเทพเทือก เขาไปเทปูนแล้วเทคอนกรีตที่ทำเนียบแล้ว <laughs> วันนี้ผมมีผู้รับเหมาช่วง ที่จะมานำเสนออีกท่านหนึ่ง นะจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจเมื่อเช้าเนี่ยแหละครับเสนอตัวมาเป็นผู้รับเหมาช่วง ถ้ามีภาพเอาภาพขึ้นมาเลยนะครับ เป็นผู้รับเหมาช่วงที่ รูปร่างหน้าตาก็หล่อเหลา หน้าตาดี <laughs> อันนี้เป็น ภาคอาวุโสของถั่วและเชิญยิ้มนะครับ ตอนนี้เนี่ย คุณสมศักดิ์โกไสยสุข นะซึ่งเป็น เรียกว่าสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจ ก่อนหน้านี้ก็ไปสร้างวีรกรรมที่สนามฟุตบอลทานโทษสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นในวันสมัครรับเลือกตั้งจำได้ไหมฮะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราท่านหนึ่งเสียชีวิตไป เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพสรสบอกว่าจะไปขอกระทรวงมหาดไทยคืนจะไปขอพื้นที่จะไปยึดพื้นที่คืนปรากฏ แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ก็ไปตั้งเวที อยู่ที่กระทรวงมหาดไทยและตอนนี้เวทีก็ดำเนินการอยู่ นะต่อเนื่องมาได้ประมาณสัปดาห์แล้วเมื่อวานคุณสมศักดิ์โกไสยสุข ได้ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับว่า สรสซึ่งหมายถึงสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจนะครับ ได้ประกาศจัดตั้งแนวร่วมนปปนหนูปปาปลปลาเนี่ยคล้ายๆนปชเหมือนกันนะ <laughs> แนวร่วมประชาชาติเพื่อปฏิรูปประเทศไทยขึ้นมาแล้วครับล่าสุดนี่แหละครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้จองเก้าอี้กันแล้วจองเก้าอี้กันแล้วใครอยากทำเรื่องปฏิรูปต้องรีบจองเก้าอี้กับมาเฟียเทพเทือกไว้ก่อนนะ นี่มันคิดว่ามันจะชนะนะ ฝันไปเถอะสมศักดิ์โกไสยสุข สาเหตุที่เขาตั้ง องค์กรใหม่ขึ้นมาที่ใช้ชื่อว่าแนวร่วมประชาชาติเพื่อปฏิรูปประเทศไทยในวงเล็บนปปเนี่ยนะฮะ ปรากฏก็ให้สัมภาษณ์ว่าก็เนื่องมาจาก แรงบันดาลใจจาก การเสียชีวิตของคุณสุทินธาราทินเนี่ยนะที่ไปต่อสู้เรื่องการปฏิรูปพลังงานอยู่ที่เวทีปตท.คุณสมศักดิ์โกศลสุขก็คิดว่า ต้องการจะทำองค์กรซึ่งสามารถที่จะ ไม่เพียงแต่ทวงคืนเรื่องพลังงานเท่านั้นแต่จะเน้นการทวงคืนทรัพยากรเพื่อการเศรษฐกิจในภาพรวมแม่ คิดใหญ่โต เอาเอาเอาอย่างทวงคืนพลังงานให้ได้ก่อนเถอะ จริงๆเขาซี้กันนะฮะคุณสุทินธาราทินที่ผู้ล่วงลับนะไม่ก้าวล่วงท่านแต่จริงๆก็เป็นเพื่อนสนิทกับคุณสมศักดิ์โกศลสุขคุณสมศักดิ์โกศลสุขก็เลยฉวยโอกาสตอนนี้ นะว่า ไม่เอาเฉพาะพลังงานและจะเอามันทุกเรื่องแหละทรัพยากรเพื่อการเศรษฐกิจของประเทศทั้งหมดเนี่ยนปปโดยสมศักดิ์โกศลสุขจะทวงคืนครับพี่น้องครับฟังแล้วอุบาทไหมครับ นี่ถ้าทวงพลังงานอย่างเดียวมึงก็เจอตอเบลอแล้วรู้หรือเปล่า <laughs> มึงไปเที่ยวทวงซีซัวนะ นะ ถ้าซัวไปทวงซีซัวเนี่ยสักวันหนึ่งโดนดีเหมือนสุทินธาราทินเนี่ยนะรู้ไหม คุณสมศักดิ์โกศลสุขนี่กล่าวน้อยใจในฐานะเป็นผู้รับเหมาช่วงปฏิรูปหน้าใหม่ว่าเวทีของเขาที่ตั้งอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยนะ ทีวีบลูสกายก็ไม่ถ่ายทอด ทีนิวของสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมนี่ประกันตัวออกมาเรียบร้อยแล้วก็ไม่ถ่ายทอด ทีวี เอ เอส ที วี ก็ไม่ถ่ายทอด เพราะว่าสมศักดิ์โกศลสุขนี่ตอนหลังมามีปัญหากับสนธิลิ้มทองกุล กระทั่งทีวีสุวรรณภูมิของ ที พี ไอ ก็ไม่ถ่ายทอดทีวีของสันติอโศกก็ไม่ถ่ายทอดแม่มันอาภัพจริงๆเว้ยผู้รับเหมาช่วง ก็เลยต้องมาให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจว่าเขาได้ตั้งองค์กรขึ้นมาทำหน้าที่เป็นผู้รับเหมาช่วงปฏิรูปประเทศไทยแล้ว ท้ายที่สุดผมใช้เวลาสั้นๆอยากจะเรียนไปถึงคุณสมศักดิ์โกศลสุข ที่คุณบอกว่าทรัพยากรต่างๆที่จะมีส่วนสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศน่ะ ไม่ใช่ของคุณผู้รับเหมาช่วงนปปหรือไม่ใช่ของ มาเฟียหัวรับเหมาปฏิรูปประเทศอย่างเทพเทื่องในนามของกปปส แต่มันเป็น ทรัพยากรของประชาชนเป็นหน้าที่ของประชาชนครับเขาจะมาปฏิรูปของเขาเองไม่อาศัยไอ้พวกมึงผู้รับเหมาปฏิรูปทั้งปฏิรูปใหญ่ปฏิรูปน้อยปฏิรูปช่วง ไม่ต้องโผล่หน้าออกมาขอบพระคุณครับ